ครับเพื่อนๆตอนนี้เราออกมาจากที่พักเดี๋ยว เราจะไปหาอะไรกินกัน นะครับเดี๋ยวเรา กบว่าน่ากบจะเดินเห็นพี่ ที่โรงแรมเขาแนะนำนะครับต้องเดินไปตรงนู้นเลยแถวๆกองบิน นะครับ เดินไป เดินไปเรื่อยๆนะครับ วันนี้คลื่นน่าจะแรง เดินกันไปครับ เพื่อนๆ บรรยากาศสุดยอด สุดยอดมากลมดีครับวันนี้ แต่ ไม่มีแดดเลย มีเมฆ เดี๋ยวกบอาจจะต้อง ทบทวนก่อนว่า จะขึ้นไปบนเขาช่องกระจกไหม เพราะกลัวไปแล้วมันไม่กลัวไม่มีคนขึ้น ความสูงผมไม่กลัวนะผมไม่กลัวความสูง กลัวลิง <laughs> อาจจะต้องได้เปลี่ยนแผนเดี๋ยวดูก่อนนะครับ อันนั้นเห็นเขาสูงๆน่าจะเป็น เขาล้อมหมวก ถ้าเดาไม่ผิดนะ ชีวิตนี้ได้แต่เดา เพราะว่า พี่เขาบอกว่าเดินต่อไปมันจะเป็นกองบินนะครับกองบิน5ก็คือ ทางไปอ่าวมะนาวนะครับเพื่อนๆ ก็ คิดว่าใช่นะผมคิดว่าใช่ ตอนนี้เราก็เดินมาเรื่อยๆนะครับเพื่อนๆ จนถึง เขตกองบิน5นะครับ นี่มันจะมีทางให้เดินเพราะว่าเขาจะมาวิ่งกันตอน เช้าหรือไม่ก็ตอนเย็น นะครับ ไปเดินไปเรื่อยๆครับเพื่อนๆโอเคครับกบก็ เจอร้านอาหารตามสั่งแล้วนะครับ ตอนนี้อยู่ใกล้ๆ รั้วกองบินเลยนะครับ นี่ครับ มาแล้วครับกะเพราปลาหมึก มาถึงทะเลทั้งทีก็ จัดกะเพราปลาหมึกไป เดี๋ยวขอตัวกินกันนะครับโกก็กินเสร็จเรียบร้อยแล้วครับเพื่อนๆก็เดี๋ยวจะเดินกลับไปที่พักแต่เริ่ม เหมือนมีแสงแดดแล้ว เดี๋ยวกลับไปตั้งต้นที่ที่พักก่อนแล้วก็ <coughs> จะดูว่า จะไปเขาช่องกระจก อะไรยังไงเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับกลับมาที่พักเหมือนเดิมครับเพื่อนๆก็ ขอดูสถานการณ์ก่อนนะครับเพราะว่าตอนนี้ ลองดูข้างนอกสิ แดดแรงมากครับพี่น้อง แดดเปรี้ยงๆเลยครับพี่น้อง แต่ข้างนอกก็มีลมนะก็มีลมอยู่เดี๋ยวดูครับเพื่อนๆเกิดอุบัติเหตุครั้งใหญ่ก็คือ ใหญ่สำหรับกบนะ ไม่ใหญ่แน่นะวิอันนี้ใหญ่ กบไม่สามารถโอนเงินจากบัญชีหนึ่งไปอีกบัญชีหนึ่งได้หมายความว่าเงินส่วนใหญ่อยู่ในอีกบัญชีหนึ่ง แล้วพอดีแอป ปิดปรับปรุงระบบ นะครับ ตอนแรกกะจะพาไปนั่ง คาเฟ่นะครับแถวนี้แหละหลังโรงแรมนี่แหละเห็นพี่เจ้าที่เขาบอกมาเนาะ แล้วพอโอนเงินไม่ได้ก็ตายสิครับ <laughs> ส่วนเขาช่องกระจก ขอพิจารณาก่อนนะครับว่า จะไปดีไหม ถ้าไม่ได้ไปครั้งนี้ไว้ครั้งหน้า จะพาไป เพราะจะพาเพื่อนมาด้วย ผมเหงา คือไม่ได้เหงาหรอกแต่คือ กลัวขึ้นไปข้างบนแล้วมันวังเวงอะแล้วแบบ เรากลัว เฮ้ยอย่างลิงมันเยอะอะเขาบอกลิงมันเยอะมากนะครับ ก็ ดูก่อนนะดูก่อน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  โอเคโอเคไว้ เดี๋ยวจะยังไงเดี๋ยวมาติดตามคอยติดตามนะครับ กลับมาเจอกันในตอน4 โมงนิดๆนะครับ4 โมงเย็น สรุปไม่ได้ไปนะครับ เขาช่องกระจกเพราะว่า ออกมาแดดแรงมากไม่ไหว ถ้าไปเป็นลมแน่ นะครับ นี่ก็มา เดี๋ยวว่าจะมาถ่ายรูปตรงนี้นะเมื่อวานไปถ่ายที่ นู่นแล้วนะครับสะพานสนามวิถี วันนี้เดี๋ยวจะถ่าย แถวๆเนี้ยฮะ วันนี้คลื่นแรง ท่านจะได้ยินนะ คลื่นแรงแรงเดี๋ยวจะไปหาอะไรกินที่ถนนคนเดินก่อนแล้วเดี๋ยว ซื้อมากินแถวๆนี้ ตอนเย็นแดดลมลมตกครับน่าจะได้บรรยากาศ ดีนะฮะ โอเคป่ะ โอเคครับก็ถึงถนนคนเดินแล้วไปดูดีกว่า มีอะไรบ้าง เยอะแยะเลย มีแสนหมดแสนมีล้านหมดล้าน ออกเลย นะครับ วันนี้ก็จะตามไปกินอะไรวะ โดนัทกุ้งอ่ะโคตรอร่อยเลย เมื่อวานยังไม่ได้ไปเดินตอนแต่ตอนนี้ก็หิว
น้ำจัดการให้พี่ไหม นั่งได้ก็สั่งชอบเลย สุดท้ายแล้วนะ
ฝรั่งฝรั่งน่ากิน เนี่ยฝรั่งน่ากินมาก ฝรั่ง เนี่ยฝรั่งน่ากินมากสิ เหมือนฝรั่งแช่บ๊วยเลยอ่ะ อ๋อ เพื่อนๆก็กบได้ของกินมาเรียบร้อย ได้มาเรียบร้อยครับเพื่อนครับ มีอะไรบ้าง วันนี้เปลี่ยนบรรยากาศครับมานั่งกินริมเร่ เดี๋ยวจะลงไปเดินเล่นแต่ใส่ผ้าใบมา มีความเซ็ง ที่ได้มานะครับ อะไรเนี่ย อันนี้เป็น โดนัทกุ้งเมื่อวานลองซื้อมากินอร่อยมากนะครับ โดนัทกุ้งก็เลยไปซื้ออีกนะครับ แล้วก็ มี ขนมเบื้องนะครับ มีเนื้อย่าง ข้าวเหนียวนะครับแล้วก็ น้ำมะนาวนี่น้ำมะนาว ลูกชิ้นเนื้อ ไปจัดมาอีกแล้ว ก็มีประมาณนี้นะครับ โอ้โห บรรยากาศโอเคมากเลย คือถ้าให้เดินไปที่พักไม่ไหวครับไกล <laughs> หิวโอเคเดี๋ยวผมขอกินกันนะครับ แล้วเดี๋ยวจะลงไปถ่ายรูป แปลกไหมเนี่ยถ่ายอะไรนะใส่รองเท้าผ้าใบลงไป ครับเพื่อนๆตอนนี้กบก็ กินทุกอย่างเป็นที่เรียบร้อยหมดเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้เราก็ลงมาเดินที่ชายหาดนะครับนี่ อ๋อ เดี๋ยวจะถ่ายรูปเล่นหน่อย ยาวไปนู่นเลย นะครับแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะมา ถ้าตื่นทันนะ <laughs> จะมาเดินเล่นตอนเช้านะครับ เดี๋ยวไปถ่ายรูปก่อน บรรยากาศได้มาก ก็วันนี้ ถึงเราจะไม่ได้ไป เขาช่องกระจกนะครับก็ไม่เป็นไรเนาะไว้มีโอกาส น่าจะได้ไปกันเนาะ วันนี้ปิดคลิปที่นี่เลยแล้วกันนะครับก็ เดี๋ยวลาไปกับบรรยากาศที่ ได้ยินเสียงคลื่นนะครับบอกให้เราสู้ๆนะฮะกบก็เดินเล่นตรงนี้มาได้สักพักเดินถ่ายรูปเดินอะไรเงี้ยก็มีคนมา เล่นน้ำเด็กมาเล่นมีสุนัขมีอะไรเงี้ยเดินไปเดินมา บรรยากาศก็ดีก็อยากเก็บทุกๆอย่างไว้เป็นที่ระลึกไว้ เป็นแรง กำลังใจ ให้ทุกๆคนที่ได้ชมคลิปนี้แล้วก็ตัวผมเองเนี่ยได้ สู้ไปกับ ปัญหาต่างๆที่กำลังจะเจอนะครับก็ พรุ่งนี้นะครับถ้า ตื่นทัน <laughs> จะพาออกมาดูพระอาทิตย์ขึ้นก็ ไว้พรุ่งนี้เจอกันนะครับเพื่อนๆ โอเค บ๊ายบายราตรีสวัสดิ์ครับเพื่อนๆครับ สำหรับคืนนี้ อรุณสวัสดิ์ครับเพื่อนๆตอนเช้านะครับกับวันอาทิตย์ ที่ 20 พฤศจิกายนครับ ก็ วันนี้ตื่นเช้าได้ครับอากาศสดชื่นมาสูดอากาศตอนเช้า ของชายทะเลอ่าวประจวบนะครับ ก็วันนี้ดูท้องฟ้านะครับอย่างที่เห็น ค่อนข้างมีเมฆนะครับ ไม่รู้จะได้เห็นพระอาทิตย์ขึ้นไหมเนี่ย เดี๋ยวเรา รอดูนะครับว่า จะเป็นยังไง นี่ก็บรรยากาศยามเช้านะครับ ที่อ่าวประจวบ ก็มีคนมา วิ่งมีอะไรอย่างนี้นะครับ ก็ดูจากสภาพแสงนะครับ ที่ลองถ่ายรูปดูเมื่อกี้แล้วก็สังเกตด้วยตาตัวเองนิดหน่อยนะครับ คงจะไม่ได้เห็นแล้วครับวันนี้พระอาทิตย์เมื่อวานอะพระอาทิตย์ขึ้นสวยนะ <laughs> แต่ก็ตื่นมาไม่ทันตื่นมาก็ขึ้นไปแล้วนะครับเพื่อนๆครับ ก็ วันนี้ก็เรียกได้ว่าแหกขี้หูขี้ตาตื่นกันมาเลยครับตั้งแต่ตี 5:30หรือว่าจะได้เห็น อาทิตย์ขึ้น <laughs> แต่ก็ดีครับเพราะว่า เราไม่ได้เจอบรรยากาศแบบนี้บ่อยๆมากนะครับ เวลาเราอยู่อย่างกบอยู่เชียงใหม่หรืออยู่ ตอนมาพักที่กรุงเทพนะครับไม่ค่อยได้เจอหรอก ก็ถือว่าเปลี่ยนบรรยากาศเพราะว่า อย่างที่บอกพอเราไม่ได้เจอบรรยากาศแบบเนี้ยแล้วเรา มาพักแบบเนี้ย ตื่นมาหน้าที่พักมีทะเลเลยมีชายหาด ได้ยินเสียงคลื่นอะไรเงี้ยผมว่ามันก็ดีต่อใจกันนะ ได้มาสูดอากาศที่บริสุทธิ์ โอ้มีคนมา พาสุนัขมาเดินด้วยข้างล่าง ตรงชายทะเลเนี่ยนะครับ ก็ วันนี้หรือ3วันนี้นะครับ3วันนี้ตั้งแต่มา มีประสบการณ์อะไรที่มากมายที่เราได้เจอนะครับกับการ ได้มาทะเลคนเดียว น่าจะครั้งแรกนะ ที่ออกมา เที่ยวคนเดียวแบบนี้นะครับ ก็ เดี๋ยวขอดูทะเลอีกสักพักนะครับ ก็เดี๋ยวก็ จะไปทานอาหารเช้าเนาะ แล้วเดี๋ยวเจอกันครับเพื่อนๆ บาย ไว้เจอกัน ครับตอนนี้กบก็อยู่ที่สถานีรถไฟประจวบคีรีขันธ์นะครับก็ ซื้อตั๋ว กลับกรุงเทพเป็นที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวรถไฟก็จะมาประมาณช่วง 11:10 น.นะครับรอกันไปนะครับอีกชั่วโมงก็ทริปนี้มีความสุข สนุกนะครับเป็นการเที่ยวแบบคนเดียวนะครับเป็นครั้งแรก <laughs> ในชีวิตเลยก็ มาทำคลิปให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับทั้งบรรยากาศที่พักอาหารการกินสุดยอดก็อยากจะเชิญชวนเพื่อนๆนะครับใครอยากจะมาพักผ่อนหย่อนใจแบบคนไม่ได้เยอะมากอะไรเงี้ยครับก็แนะนำมาจังหวัดประจวบนะครับอ่าวประจวบแล้วก็มีอ่าวมะนาวนะครับข้างๆกันแล้วก็เขาช่องกระจก เขา ล้อมหมวกนะครับโอ้เยอะแยะ เขาช่องกระจกเนี่ยทริปเนี้ยผมไม่ได้ไปไม่ไหวแดดแรงอย่างที่บอกเมื่อวานนะครับก็ ไว้คราวหน้าก็แล้วกันนะครับทริปนี้นะครับถือว่า complete นะครับ คลิปต่อไปเจ้าชายกบจะพาไปทำอะไรไปที่ไหนนะครับก็คอยติดตามรับชม กด Subscribe ช่อง YouTube ไทยแท้ Records ด้วยนะครับ กดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดคลิปดีๆนะครับโอเคงั้นวันนี้กบก็ต้อง ขอตัวไปก่อนนะครับกลับกรุงเทพแล้วเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ โอเคครับบ๊ายบาย